สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผม มิสเตอร์ RapBiT นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีน สุดยอดยีนตอนที่ สองพันห้าร้อยหก โล่เมดูซ่า ลำแสงสีม่วงพุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้าและรูปร่างของผู้หญิงผู้งดงามก็ปรากฏขึ้น ร่างกายท่อนล่างของเธอเป็นหางงูที่มีเกล็ดและผมสีดำของเธอก็เป็นงูจำนวนมากดวงตาของเธอปิดอยู่ เธอทั้งคู่สง่างามและเยือกเย็นน่าขนลุกเมื่อราชาอัศวินไอซ์บลูและยอดฝีมือเอ็กซ์ตรีมคิงเห็นผู้หญิงครึ่งงูคนนั้นพวกเขาก็ตกใจ เงานั่น กาหน้านั้นมันดูคุ้นๆยอดฝีมือระดับเทพเจ้าของเอ็กซ์ตรีมคิงหลายคน จู่ๆก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันแต่ก่อนที่พวกเขาจะได้เห็นผู้หญิงคนนั้นชัดๆเงาภายในลำแสงก็หายไปมันหายไปจากสายตาของพวกเขาอย่างกระทันหันโล่ในมือของหานเซินสูญเสียลำแสงของมันไปหานเซินรู้สึกสับสนเกี่ยวกับเรื่องนั้นและเขาก็พลิกโล่เพื่อดูอีกด้านหนึ่งเขาเห็นว่าด้านหน้าของโล่ประดับไปด้วยภาพของผู้หญิงที่เขาเห็นภายในลำแสงนั่นมันเป็นภาพของผู้หญิงครึ่งมนุษย์คนหนึ่งดวงตาของเธอยังคงปิดอยู่และผมของเธอก็กำลังเต้นระบำมันดูงดงามและน่าแปลกประหลาดนี่ดูเหมือนจะเป็นของดีมันต้องเป็นสมบัติซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าแน่นอนหานเซินรู้สึกดีใจเขารีบนำเอาโล่ออกไปจากรูหลังจากที่หานเซินนำเอาโล่ขึ้นมาถึงพื้นผิวเหล่ายอดฝีมือของเอ็กซ์ตรีมคิงก็ได้เห็นโล่สีม่วงดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างพวกเขาก็จ้องมองไปที่มันอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองลุงหกพูดนั่นมันสมบัติของเผ่ากาน่าโล่เมดูซ่าเกตนี่มันเป็นไปได้ยังไงโล่เมดูซ่าเกตถูกทำลายไปแล้วในการต่อสู้นี่ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้เงาสีขาวนั่นมันคือเมดูซ่านี่โล่เมดูซ่าเกตยังอยู่ในโลกนี้อีกหรือเนี่ยทำไมโล่เมดูซ่าเกตถึงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้และมันยังอยู่ในสถานที่ที่ถูกยึดครองโดยเอ็กซ์ตรีมคิงอีก เร็วเข้าพวกเราจำเป็นต้องชิงโล่เมดูซ่าเกตกลับมาพวกเราต้องนำมันกลับมาให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเราจะเอามันมาได้ยังไงตอนนี้มีแค่หน่วยอัศวินไอซ์บลูที่อยู่ในบริเวณนั้นเจ้าคิดจริงๆหรือว่าพวกเขาจะหยุดหานเซินได้บางคนพูดขึ้นมาหลังจากนั้นยอดฝีมือของเหล่าเอ็กซ์ตรีมคิงก็หยุดพูดไปพวกเขาทุกคนมองไปที่โล่ของหานเซินด้วยสีหน้าที่ดูเอาจริงจัง แต่มันไม่มีอะไรที่พวกเขาจะสามารถทำได้กับเรื่องนี้พวกเขาได้แต่มองดูหานเซินแบกเอาโล่เมดูซ่าเกตกลับไปบนวาฬขาวเร็วเข้าบอกให้ลุงสีและท่านหญิงมิเรอร์รีบเดินทางไปที่นั่นโดยเร็วที่สุดพวกเราจำเป็นต้องชิงโล่นั้นคืนมานี่มันแย่แล้วสิ่งนั้นตกไปอยู่ใน ระบบไอซ์บลูได้ยังไงกันมันอยู่ในดินแดนของพวกเรามาโดยตลอดแต่ไม่มีใครหามันเจออย่างนั้นเหรอนี่หน่วยอัศวินไอซ์บลูทำงานกันยังไงพวกเขาปล่อยให้ของสำคัญซ่อนอยู่ใต้จมูกของพวกเราตลอดเวลาหลายปีตอนนี้มันกำลังจะถูกขโมยไปอีกอย่างนั้นเหรอ ท่านช่วยอนุญาตให้ข้าน้อยไปที่ระบบจักรวาลเคออสด้วย ข้าจะไปช่วยเหลือลุงสีในการฆ่าหันเซินและชิงโล่นั้นขึ้นมา ข้าเองก็ยินดีไปจากระบบจักรวาลเคออสเช่นเดียวกัน เดิมทีระบบจักรวาลเคออสเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากจะไป แต่ในตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนปรารถนา หันเซินไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับโล่ที่ได้มา แต่เขามั่นใจว่ามันต้องเป็นของที่มีค่ามากๆ เขาเก็บเก็บเห็ดร่มพิษและอุ้มเป่าเอ๋อขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็ลากโล่กลับไปที่วานขาว หันเซินได้รับสิ่งของที่เขาต้องการเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นมันจึงไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องอยู่ที่นี่ และรอให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นมา หันเซินเริ่มกลับขึ้นไปที่วานขาวอย่างรวดเร็วที่สุด เหล่าโจรสลัดกำลังนั่งเฝ้าวานขาวอยู่ เมื่อเห็นนกแดงน้อยของเขากำลังเข้ามา มันก็บินออกมาต้อนรับพวกเขา มันบินลงมาบนไหล่ของเป่าเอ๋อ โดยหวังที่จะแทะโสมขนาดใหญ่ในมือของเธอ นี่มันเป็นของฉัน เป่าเอ๋อกอดโสมเอาไว้แน่น และไม่ปล่อยให้นกแดงน้อยได้กินมัน หันเซินไม่มีเวลาจะมัวสนใจการทะเลาะของทั้งคู่ เขารีบเดินเครื่องของวานขาว เขาเดินทางออกจากระบบไอซ์บลูและมุ่งหน้าลึกเข้าไปในระบบจักรวาลเคออส หันเซินวางโล่ลง มันหนักเกินกว่าที่เขาจะถือมันไปไหนมาไหนได้เพียงคนเดียว เพียงแค่แบกมันขึ้นมาบนวานขาวก็ทำให้เขาหอบแล้ว เมื่อได้เห็นโล่ที่หันเซินนำกลับมา ฟางชิงวี่ก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็น หันเซินออกไปเพียงไม่นาน แต่เขาก็นำโล่อันใหญ่อันหนึ่งกลับมา เมื่อเขาเข้าไปดูใกล้ๆ และได้เห็นภาพของผู้หญิงครึ่งมนุษย์ครึ่งงู เขาก็อุทานออกมาด้วยความตกใจ เมดูซ่าเกต นี่เจ้ารู้จักโล่นี้อย่างนั้นเหรอ หันเซินถามเมื่อเห็นท่าทีของฟางชิงวี่ นี่ นี่มัน นี่มันคือโล่เมดูซ่าเกตจริงๆอย่างนั้นเหรอ เสียงของฟางชิงวี่สั่นรัว ขณะที่เขาจ้องมองไปที่โล่ ข้าไม่รู้ ข้าเพิ่งจะขุดมันขึ้นมา เจ้ารู้เกี่ยวกับโล่นี้อย่างนั้นเหรอ หันเซินถามอีกครั้ง ฟางชิงวี่ดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับมัน มือที่สั่นเทาของฟางชิงวี่ยื่นออกไปสัมผัสผิวของโล่ สิ่งที่พูดนั้นฟังดูไม่ได้ใจความ ข้าไม่รู้ ไม่ ไม่ ข้าไม่แน่ใจว่าโล่นี้ใช่โล่เมดูซ่าเกตหรือเปล่า แต่ตำนานบอกเอาไว้ว่ามันถูกทำลายใน เมดูซ่าเกตคืออะไร หันเซินถามด้วยความสับสน ฟางชิงวี่พยายามสงบจิตใจของตัวเองและพูด กาลเวลาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ยอดฝีมือเกิดขึ้นและตายไป สมบัติเองก็เช่นเดียวกัน บางอันก็ถูกทำลายขณะที่อีกอันก็ถูกสร้างขึ้นมา ที่สุดแล้วพวกมันอาจจะกลายเป็นอะไรที่มีชื่อเสียง แต่สักวันหนึ่งภายใต้การไหลเวียนของประวัติศาสตร์ พวกมันจะกลายเป็นตำนาน ผู้คนจะจดจำบางสิ่งนั้นไปตลอด ในอดีตนั้นอัลฟาของเผ่ากาน่าได้ใช้โล่เมดูซ่าเกตและทำและสถานล้างบาปแห่งสวงสวรรค์ พวกมันทั้งสองเป็นสมบัติระดับเทพเจ้า และพวกมันก็ทำให้เขาไร้เทียมทาน มันทำให้เขาจุดดวงไฟของเผ่าพันธุ์ในจีโนฮอลได้ และมันก็เป็นการกระทำนั้นที่เผ่ากาน่า กลายเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ชั้นสูง หลังจากนั้นโล่เมดูซ่าเกตและสถานล้างบาปแห่งสวงสวรรค์ก็กลายเป็นสมบัติระดับเทพเจ้าที่มีชื่อเสียงมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโล่เมดูซ่าเกตมันถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในสมบัติระดับเทพเจ้าที่มีชื่อเสียงที่สุดก็ว่าได้ของอัลฟากาน่าได้ใช้โล่เมดูซ่าเกตและสถานล้างบาปแห่งสวงสวรรค์เพื่อจู่โจมจีโน่ฮอลหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานหลายวัน พวกมันก็ถูกถีบและร่วงหล่นลงมาจากจีโน่ฮอลจากนั้นเมดูซ่าเกตและสถานล้างบาปแห่งสวงสวรรค์ก็หายไปตลอดกาลขณะที่ฟางชิงวี่พูด เขาก็เอามือลูบผิวของโล่ ถ้านี่เป็นโล่เมดูซ่าเกตจริง มันก็เป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ โล่นี้ใช้โล่นี้เพื่อซื้อเผ่าพันธุ์ชั้นสูงทั้งเผ่าก็ยังได้เลย เพราะยังไงซะ มันก็เป็นสมบัติ มันก็เป็นถึงสมบัติระดับเทพเจ้าที่เคยใช้จู่โจมจีโน่ฮอลมา แต่ตำนานบอกเอาไว้ว่าโล่เมดูซ่าเกตและสถานล้างบาปแห่งสวงสวรรค์ถูกทำลายในการต่อสู้ ข้าไม่รู้ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เอ่อ เพิ่มเติมนะครับ ไอตัวสองอย่างเนี้ย ถ้า ถ้าฟางจิงวี่มันรู้นะครับว่าหานเซินน่ะมีของสองอย่างเนี้ย มันคงจะกระอักเลือดแน่ๆผมว่ายอดฝีมือที่บุกเข้าไปในจีโน่ฮอลหานเซินแปลกใจ แม้แต่ Ancient Water God ที่ทรงพลังก็ยังไม่สามารถผ่านประตูของจีโน่ฮอลเข้าไปได้ แต่ทว่าอัลฟาของกาน่าบุกเข้าไปถึงจีโน่ฮอลและต่อสู้ภายในนั้นเป็นเวลาหลายวัน เขาไม่อยากจะจินตนาการเลยว่าอัลฟาของกาน่านั้นจะแข็งแกร่งถึงขนาดไหน พวกเราต้องตัดสินว่านี่คือโล่เมดูซ่าเกตของจริงหรือไม่ ยังไงหานเซินก็รู้สึกดีใจ ถ้านี่เป็นสมบัติระดับเทพเจ้าที่เคยใช้ในการต่อสู้ภายในจีโน่ฮอลจริง มันก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ หานเซินมีสถานล้างบาปแห่งสวงสวรรค์เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ ถ้านั่นคือโล่เมดูซ่าเกตจริงๆ บางทีเขาอาจจะได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับอัลฟาของกาน่าก็ได้ และบางทีเขาอาจจะสามารถใช้พวกมันเพื่อจู่โจมจีโน่ฮอลด้วยตัวเอง ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ